วันนี้ครับเราจะมารายงานข่าวสำคัญเกี่ยวกับสถานการณ์โรคไข้เลือดออกในสปป.ลาวประจำปี 2024 ครับ โดยจากรายงานของกระทรวงสาธารณสุขของสปป.ลาวในปี 2024 พบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกมากกว่า 20,000 ราย โดยส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 11 รายครับ แม้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อจะลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า แต่โรคนี้ครับก็ยังคงเป็นปัญหาสำคัญด้านสาธารณสุขของประเทศ พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดครับนครหลวงเวียงจันทร์รายงานผู้ติดเชื้อสูงสุด 5,761 ราย แขวงหลวงพระบาง มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดจำนวน 4 ราย แนวโน้มและปัจจัยที่ส่งผลต่อการระบาดครับ แม้ว่าจำนวนผู้ป่วยในปี 2024 จะลดลงจาก 35,317 ราย และมีผู้เสียชีวิต 20 รายในปี 2023 แต่การระบาดยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับที่น่าสังเกตครับก็คือในปี 2024 มีรายงานผู้ป่วยจำนวนมากในช่วงฤดูแล้ง ซึ่งปกติแล้วการระบาดจะเกิดขึ้นสูงสุดในช่วงระหว่างฤดูฝน ก็คือเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมครับ ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและการขยายตัวของเมืองอย่างรวดเร็วทำให้โรคไข้เลือดออกอาจกลายเป็นปัญหาตลอดทั้งปี โดยมาตรการของรัฐบาลในการควบคุมครับ โดยรัฐบาลเนี่ยต้องดำเนินการหลายมาตรการเพื่อควบคุมการระบาดของโรคไข้เลือดออก ได้แก่การปรับปรุงการจัดการทางคลินิกเพื่อให้การรักษาผู้ป่วยมีประสิทธิภาพมากขึ้น การเสริมสร้างระบบเฝ้าระวังเพื่อติดตามการระบาดและก็ตอบสนองอย่างทันท่วงที การควบคุมพาหะนำโรคก็คือยุงลายนะครับ โดยการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงและใช้มาตรการป้องกันอื่นๆ การสร้างความตระหนักรู้ในชุมชนเพื่อให้ประชาชนมีความรู้และก็ป้องกันตนเองจากโรคไข้เลือดออกครับ แม้ว่าจำนวนผู้ป่วยไข้เลือดออกในสปป.ลาวจะลดลงในปี 2024 นะครับ แต่การระบาดก็ยังคงเป็นปัญหาที่สำคัญที่ต้องการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการป้องกันและก็ควบคุมครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวลาวเทียนไทม์ โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับโดยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับแล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับวันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะชัดเจนนะครับเพราะไมค์ตัวนี้นะไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย 2.4 นะครับ 2.4G Wireless Microphone รุ่น J11 นะครับแล้วก็มีรุ่น J12 นะครับ J11 J12 ต่างกันยังไงนะครับ J11 นะก็จะมีไมค์เดียวนะส่วน J12 ก็จะมี 2 ไมค์แบบนี้นะใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับวิธีกดนะตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะตัดเสียงรบกวนได้นะสามารถตัดเสียงรบกวนได้นะ1ระดับ2ระดับ3ระดับนะครับแล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วยลองฟังดูนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล แอคโคไหมนะ แอคโคเลยนะครับ นะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็แท็บนะครับ รวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะ แล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆ สนใจติดต่อเลยนะครับ Double A Care นะครับ กรองเชื้อไวรัสแล้วก็แบคทีเรียได้ถึง 99.9% นะครับ กรองฝุ่นขนาดเล็ก 0.1 ไมครอน ได้ถึง 99.8% เหมือนกันนะ ป้องกันละอองสารคัดหลั่งนะครับ จากการไอหรือจามนะ ตอนนี้โควิดถึงแม้จะลดน้อยจากการแพร่ระบาดแล้ว แต่ก็ไว้ใจไม่ได้นะครับ หรือแม้ว่าท่านจะไอหรือจามนะ เป็นหวัดนะ ป้องกันตัวเองไม่ให้ไปรบกวนคนอื่นนะครับ ตัวนี้ผ่านการทดสอบการระคายเคือง แล้วก็การแพ้ต่อผิวหนังมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลิตจากเส้นใยสังเคราะห์ถึง 3 ชิ้นนะครับ มีโครงลวดรัดจมูกดีเลยนะครับ ตัวนี้ Double A เขารับประกันนะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับ หากสนใจสั่งสินค้านะ กดได้ที่ Shopee เลยนะครับ ที่ตะกร้าสินค้าของเรานะครับ